9 ดูแลหัวใจชะลอไตเสื่อม ฟังโปรบีเลยค่ะ มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเราก็มารู้ก่อนนะหัวใจ ว่าหัวใจเนี่ยขนาดจะเท่ากับกำปั้นของเจ้าของ มีหน้าที่ที่จะสูบฉีดโลหิตให้พุ่งไปตามหลอดเลือดส่วนต่างๆของร่างกาย การดูแลที่2ก็คือเราวัดการทำงานของหัวใจได้อย่างไร เราวัดได้ง่ายๆเลยโดยการวางนิ้วนะคะ2นิ้วหรือ3นิ้วก็ได้นะไปที่ข้อมือ พอเราวางนิ้วแล้วเราก็นับไปด้วยนับไป60วินาทีหรือ1นาทีนี่น่ะเต้นกี่ครั้งนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการวัดการทำงานของหัวใจการดูแลที่3นะคะเขาบอกว่ามันมีเครื่องมือช่วยวัด มันจะมีตัววัดปลายนิ้วที่เขาวัดออกซิเจนกันตัวนั้นเนี่ยก็สามารถวัดการเต้นของหัวใจได้เช่นเดียวกันแล้วก็มีเครื่องวัดความดันโลหิตเขาก็จะมีการวัดชีพจรให้เราด้วยเช่นเดียวกันเครื่องมือวัดตัวที่3ก็สะดวกสบายมากเลยก็คือ Smart Watch อันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาที่เขาใส่แล้วก็วัดได้เลยว่าตอนนี้หัวใจเราเต้นกี่ครั้งตอนนี้เครื่องมือช่วยวัดเนี่ยนะคะก็มีหลายอย่างเลยที่จะดูว่าสัญญาณชีพของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะข้อ4ก็คือเขาถามว่า heart rate อัตราการเต้นของหัวใจกับ pulse ก็คือจังหวะการเต้นของหัวใจเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันคืออันเดียวกันแต่วิธีการวัดเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองต่างกันที่ตรงไหนที่เราวัดแล้วก็ลักษณะการที่เราวัดมันหัวใจหดตัวแล้วเราวัดตรงนี้นะเขาก็จะเรียก heart rate แต่ถ้า pulse นะคะก็คือตรงข้อมือหรือตรงคอเนี่ยนะข้อ5นะคะก็คืออัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยปกติแล้วมันควรจะเป็นเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยนะคะมันก็จะแบบแตกต่างหลากหลายนะผันแปรไปตามอายุไปตามเพศแล้วก็ไปตามกิจกรรมต่างๆของแต่ละวันแต่ว่าค่าเฉลี่ยของอัตราการเต้นของหัวใจของคนเราจะอยู่ที่ 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีมาดูข้อ 6 ค่ะปัจจัยที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว คือหัวใจของคุณเนี่ยนะอาจจะแบบเต้นเป็นร้อยหรือร้อยกว่าได้ถ้าคุณมีปัญหาด้านสุขภาพหรือมีการเครียดวิตกกังวลดื่มคาเฟอีนแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์หรือบางคนแร่ธาตุไม่สมดุลเลือดจางไทรอยด์ก็เช่นเดียวกันคนที่ติดเชื้อเป็นไข้หรือผลจากยาที่ทานค่ะคนที่สูบบุหรี่ค่ะออกกำลังกายหนักอย่างสุดท้ายก็คือคนที่ติดยาเสพติดนะคะข้อที่7เขาบอกว่าปัจจัยที่ทำให้หัวใจเต้นช้าลง คนที่เป็นนักกีฬา แล้วก็มีผลข้างเคียงของยาบางชนิด แร่ธาตุไม่สมดุล แล้วก็คนที่มีปัญหาหยุดหายใจขณะหลับค่ะ คนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วก็ชราภาพ และข้อสุดท้ายก็คือปัญหาการนำสัญญาณไฟฟ้าของหัวใจ ข้อที่ 8 บอกว่าอาการที่เสี่ยงโรคหัวใจ อันนี้เราต้องคอยสังเกตด้วยนะ อย่างเช่นแน่นหน้าอกหรือว่าเป็นลมบ่อยๆ หรือเป็นคนที่ใจเต้นพลิ้วๆ ใจสั่นๆ อันนี้ก็ให้สังเกตตัวเองด้วยนะ ข้อที่ 9 เทคนิคการดูแลหัวใจค่ะ คราวนี้เราจะดูแลหัวใจอย่างไรให้แข็งแรง อย่างแรกก็คือทานอาหารดีมีประโยชน์ แล้วก็คุณควรจะต้องควบคุมน้ำหนักลดพุงค่ะ ควรที่จะลดความเครียดนะคะ เลิกสูบบุหรี่ค่ะ คุณควรที่จะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ และข้อสุดท้ายที่จะช่วยเรื่องหัวใจก็คือทาน HRT เป็นประจำ นี่คือ HRT นะคะก็คือเป็นสารอาหารรูปแบบเจล อันนี้ก็อยากจะแนะนำตัวช่วยบำรุงหัวใจเลย เพราะว่าตัว HRT เนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นสารสกัดธรรมชาติ แล้วก็เป็นสารที่หัวใจของเราเนี่ยต้องการ ถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจนะ ก็สามารถติดต่อบีมาได้ ก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะ ตามนี้ หรือโทรศัพท์มาตามเบอร์นี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้บีไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
You know who made it.